สมาร์ทรับแขก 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 โดยผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
เอาละครับคุณผู้ฟังและตอนนี้แขกคนพิเศษของเราก็พร้อมรออยู่ในสายเรียบร้อยแล้วกับการโฟนอินมาทักทายชาวนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Smart Variety ทุกคนนะครับ สวัสดีดีเจนัทด้วยนะครับ
ครับ
ดังครับผม
สวัสดีดังด้วยนะครับต้องบอกเลยนะว่าชื่นใจมากเพราะว่าทุกครั้งที่มีเพลงใหม่เนี่ยดังก็ไม่เคยลืมนครศรีธรรมราชแล้วก็ไม่เคยลืมชาว Smart Variety เลยเนาะ
ไม่เคยลืมเขาต้องขอบคุณชาว Smart Variety ด้วยที่ไม่ลืมดังนะครับผม
ครับผมยินดีเลยวันนี้ต้องบอกนะคุณผู้ฟังว่าดังพันกรเขามากับฟ้าฝนเลยทีเดียวจะแอบเมาส์เลยนะดังว่านครหรือว่าทางใต้เนี่ยฝนไม่ตกมาเป็นเดือนๆพอโฟนอินคุณวันนี้ทั้งฟ้าทั้งฝนมาเต็มมาก
ใช่ไหมฮะ
กรุงเทพเป็นไงบ้างครับช่วงนี้อากาศ
เทพก็วันนี้ก็พูดถึงอากาศก็ดีนะฮะ มันไม่ได้ร้อนจนเกินไปก็มีฝนเหมือนกันนะครับผม
อ๋อเอาเป็นว่าเราน่าจะหายร้อนกันได้แล้วเนอะช่วงนี้เนอะดังเนาะ
หวังว่านะ
หวังว่าเพราะว่าเราร้อนกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับเนื่องด้วยสภาวะอากาศที่ร้อนเป็นการพูดลิงก์เข้าได้ดีมากก็เลยมีเพลงร้อนๆแรงๆมาฝากเรากันวันนี้ดังมีซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าแร้งใช่ไหมครับ
แรงครับ หมอหน้าแรงจริงนะฮะก็
จริงๆเพลงแร้งมันเหมาะกับหน้าแล้งเนาะ
ใช่แค่เปลี่ยนร้อนเองจากรอเรือรอลิงใช่ไหมฮะ
ใช่คือจากก่อนหน้านี้เนี่ยดังที่เราเคยคุยกันก็จะเป็นซิงเกิลเพลงคนละเบอร์
เพลงนี้ ผม
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนั้นมันก็แซบแล้วนะมาถึงเพลงนี้ก็ไม่คาดคิดว่าคุณจะทวีความแซบได้มากขนาดนี้นะครับถามก่อนเลยว่าไปมายังไงถึงมาทำเป็นซิงเกิลนี้ได้ครับดัง
มันก็มาจากคนละเบอร์แหละครับ มันก็รู้สึกว่าพอเรามาทำงานอะไรที่มันแบบสายแข็งนะฮะเนื้อแบบสายแข็งอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
กับ feedback ที่ได้ยินที่ได้กลับมาคือคนชอบครับมันโดนใจหลายๆคนอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราก็มาถูกทางอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยนำเสนอกันต่อเนื่องกันไป ก็เลยเป็นที่มาของแร้งครับ ซึ่งเพลงนี้ได้พี่ฟองเบียร์เป็นคนเขียนเนื้อร้องทำนองให้นะครับ ก็ ฟองเบียร์ก็เป็นหนึ่งศิลปินหนึ่งนักแต่งเพลงที่นางชื่นชอบนะครับ แล้วก็ คือเพลงนี้มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาจะเอาคำจาก ที่อยู่รอบตัวเรามันจะเป็นคำว่าคัน
อ่าฮะ
แบบ ใครๆก็ชอบกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะเป็นสิ่งที่ อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาครับอย่างวันนี้นางคันอยากกินทุเรียนนางก็จะให้เด็กเอาทุเรียนขึ้นมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขา
ครับ
คือต้องยกเครดิตให้พี่เวียด้วยเขาสามารถเอาคำพวกนี้มาเอามาใส่ในเพลงแล้วมันทำให้เพลงมันดูแบบมีสีสันมากมากเลยอะ
คือคำเหล่านี้ที่ดังพูดถึงเนี่ยมันเป็นคำที่เราไม่เคยจะได้ยินจากเพลงไหนเลยเนาะถ้าพูดไป
ใช่ใช่
หรือถ้าได้ยินก็คงจะน้อยมากคำว่าคันคำว่าแบบกลัวเชื้อชั่วติดมืออย่างเงี้ยอันนี้ตั้งแต่พี่นัทเกิดมายังไม่เคยได้ยินเลยครับดัง
<laughs>
<laughs> ก็มาได้ยินจากเพลงคุณ
ก็ไหนๆเราก็จะมาโตกันแล้วเราคิดอะไรก็พูดไปตรงๆนี่ครับคือเราเห็นคือเพลงนี้ เราตั้งชื่อคุยกับพี่เบียร์ไว้คือเราอยากจะมาเสนอความจริงไม่ได้มาเสนอความแรง
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราอยากเสนอความจริงของสังคมมากกว่าแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่กล้าหยิบเอามุมนี้ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยครับ
อืมเพราะว่ามุม
แต่เราก็อย่างที่บอกคือเราก็แบบผ่านชีวิตมาช่วงหนึ่งแล้วร้องเพลงรักฉันฉันเธอเธอฉันรักเธอเธอรักฉันฉันคิดถึงเธอเธอคิดถึงฉันเนี่ยร้องมาเยอะแล้ว
อะฮะๆ
เปลี่ยนบ้างดีกว่ามานำเสนอมุมอะไรที่มันแบบ ต่างดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสียงตอบรับก็ ค่อนข้าง happy กับสิ่งที่เรานำเสนอไปเราก็ดีใจอะครับพี่
อืมใช่ครับเพราะพูดถึงเพลงแร้งนะคุณผู้ฟังเหมือนที่ดังบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ
ใช่ทุกคนต้องเคยดังก็เคยครับ
เออถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอกับตัวเองแต่คุณลองไปดูเพื่อนสนิทคุณต้องเคยมีเรื่องราวเหล่านี้มา
เราต้องได้เห็นอะไรบ้างแหละ
ใช่มันต้องเห็นอะไรที่เป็นในลักษณะนี้บ้างเพลงว่าแซ่บแล้วคุณผู้ฟังแต่ทุกสื่อนะครับพูดถึงมิวสิกวิดีโอของดังเยอะมากเลยเพราะว่าไปชักชวนเพื่อนซี้ทั้ง3คนเนี่ยมาเล่น
ครับผม
MV ด้วยดัง
ครับผมก็ ดีใจครับเพราะว่า อย่าง <coughs> ที่บอกคือเราก็ชื่นชอบเอมี่นะได้พี่อ้ำเป็นนางเอกใช่ไหมครับ
ครับผม
คือพี่อ้ำเนี่ยก็เป็นนักแสดงที่ทุกคนชอบอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยรับมิวสิกวิดีโอใครเลยครับ
ใช่ๆ
แต่ว่ามารับงานเราซึ่งเราก็รู้สึกว่า เราก็รู้สึกดีใจนะรู้สึกว่าอย่างน้อยพี่อ้ำคงมีความภูมิใจเล็กๆว่าเฮ้ยอย่างน้อยพี่อ้ำคงได้ฟังเพลงแล้วเราคงต้องชอบอะไรสักอย่างในเพลงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยถึง
อืมใช่ครับ
ไปเล่นนะครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าพี่อ้ำจะเล่นแต่ว่าพี่อ้ำเล่นแล้วก็ตองก็เป็นเพื่อนสนิทดังอยู่แล้วครับก็
ครับผม
เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันในอย่างตองกับพี่อ้ำก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว ในความเป็นจริงนะ
อาครับ
ก็ เข้ามาเล่นเป็นเพื่อนรักกันอีกในเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเพราะว่ามันลิงก์กันได้กับชีวิตจริงแล้วมันดูจริงดีนะครับว่า
อืม
คือเป็นเพื่อนกันทั้งในจอและนอกจออย่างเงี้ยครับแล้ว
คนดูก็เลยยิ่งอินไง
ใช่
เออคนก็เลยยิ่งอินคือมีความรู้สึกว่าแบบแล้วคือใน MV อะก็ใช้ชื่อจริงๆในการแสดงด้วยถูกไหมเวลาที่แบบเรียกกันคุยกันใน MV เนี่ยคนดูก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยในชีวิตจริงคือตองกับพี่อ้ำเขาก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดแบบเกิดเหตุการณ์อย่างงี้ขึ้นเนี่ยมันยิ่งตรงกับเราเลยคือแบบเพื่อนสนิทเนี่ย มาแย่งแฟนมาแอบกินลับหลังแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราก็ต้องจัดไปสักฉากนึงนะพี่นะ
เอ อคือในความเป็นจริงอะมันคงไม่มีคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะดังเหมือนเป็นพระอิฐพระปูนที่จะทนกับอะไรเหล่านี้ได้หรอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือในเรื่องเนี่ยพี่อ้ำก็เหมือนจะแบบเขาแค่อยากจะให้รู้ว่าเขารู้เรื่องนะ
อะฮะๆ
ว่าสองคนแอบไปทำอะไรลับหลังฉันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
เขาก็พร้อมจะให้อภัยถ้าดูดีๆตอนจบเนี่ยตองก็จะบอกว่าเฮ้ย เราเขาขอโทษนะ
อะฮะๆใช่ๆเออใช่
ตองดันไม่หยุดใช่ไหมฮะ
ใช่ๆ
ตองไม่หยุดก็ไม่สำนึกก็เลยต้องจัดพี่อ้ำก็เลยต้องจัดให้สัก 2-3 ฉาก
อืม
อะไรอย่างนั้นครับก็เป็น เป็น MV ที่สะท้อนสังคมมากกว่าครับ
ครับเหมือนที่ดังบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของพี่อ้ำพัชราภาเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่น MV บ่อยนักคือเราไม่ได้เห็นเนี่ยคุณอ้ำเล่น MV มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ
ไม่ 20 ปีครับพี่อ้ำบอกไม่เคยเล่น MV เลย
ไม่ได้เล่น MV มา20ปีแล้วแต่มาเล่นของดังเนี่ยนะ
20 ปีใช่ครับ ครับผม
โหยดังคุณจะต้องภูมิใจมากอ่ะ
<laughs>
เออแล้วมันเป็นอะไรที่แบบหลายคนรอคอยคือปกติเนี่ยทุกวันนี้เวลาที่คุณอ้ำพัชราภาจะเลือกรับแต่ละงานเนี่ยคือเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะเลือกรับอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกอยากจะทำแล้ว MV ของคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่นัทได้ดูสัมภาษณ์ของคุณอ้ำเนี่ยช่วงที่มีเพื่อนพ้องนักข่าวไปสอบถามเนี่ยคุณอ้ำก็บอกว่าจริงๆแล้วที่ตอบรับเล่นก็เพราะว่าเป็น MV ของดังด้วยไม่ได้เกี่ยงเรื่องค่าตรงค่าตัวเลยใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ครับ
เออเออ
ก็คุยกันแล้วก็ คุยพี่อ้ำก็น่ารักเขาก็บอกว่าคือเหมือนกับเขาเหมือนกับถ้าใจเขาอยากทำอะไรเขาก็จะทำนะฮะเขาไม่ได้
อืม
มองว่าเรื่องเงินคือประเด็นหลักเขาก็บอกว่าแล้วแต่ดังเลยดังมีเท่าไหร่ไปเอามาเอาเท่านั้น
อืมอืมอืม
ก็เป็นอะไรที่น่ารักครับสำหรับเรานะฮะแล้วก็รู้สึกได้ว่าเขามาด้วยใจจริงๆ
อืม ครับ
อยากทำตรงนี้จริงๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่พี่อ้ำแสดงนักแสดงทั้ง3คนก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนมาก็มาเต็มที่มาเพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้เห็นมาสร้างความบันเทิงให้กับคนดูอะครับ
อืม ครับแต่ตอนแรกเลยอะครับดังที่ดังร้องเพลงเนี้ยเข้าห้องอัดเคี่ยวเข็นทำเพลงนี้กันกับทีมเนี่ย มีภาพของคุณอ้ำพัชราภาอยู่ในหัวไหมตอนนั้นว่าอยากจะได้คุณอ้ำมาเล่น MV มาก
ตอนนั้นเริ่มคิดแล้วเพราะว่าตอนนั้นเราได้ฟัง demo แล้วเราก็แต่ว่าเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เสียงดังนั่นเอง
อืมครับผม
ก็มีการคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าณชั่วโมงนั้นเรา เอาอารมณ์เราเป็นหลักก่อนเพราะว่าเราเป็นคนถ่ายทอด
อืม
ใช่ไหมครับเรา เพียงแต่ว่าเราคิดว่าพี่อ้ำเนี่ยจะต้องมา ดำเนินเรื่องต่อเราแน่ๆในการร้องใน
อืมๆๆ
part ของนักร้องเนี่ย
ครับ
เราร้องเราต้องดึงเอา inner ของเราเองมาใส่ นะครับก็ ทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงก่อนทำความเข้าใจแล้วก็เพลงนี้มันจะ
อืม
สนุกกว่าเพราะมันได้ใส่อารมณ์ที่มันแบบ ดุเด็ดเผ็ดมันนะอารมณ์เหมือนจะโกรธก็โกรธจะแค้นก็แค้นจะแบบด่าก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยครับมัน มีหลายมุมให้เราได้ถ่ายทอดซึ่งสำหรับนักร้องเองก็เป็นผู้ถ่ายทอดอยู่แล้วมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายครับสำหรับดังนะครับในการเข้าห้องอัดเพลงนี้
อืมครับระหว่างที่กำลัง phone in ดังนะครับพี่นัทก็บอกคุณผู้ฟังว่าถ้าเกิดมี SMS หรือมีอะไรก็ลองส่งสะกิดสะกิดมามีข้อความหนึ่งน่าสนใจมากพี่ดังไม่คิดจะไปร้องเพลงใสๆแล้วใช่ไหมคะ
ใสๆเหรอฮะ
เออ
จริงแล้วมันจะมีช่วงคนละเบอร์มันจะมีละครพับตึงสีชมพูดังก็ไปร้องเพลง
อ๋อเราจำได้ใช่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 
หัวใจใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นเพลงที่แบบ หวานเจี๊ยบเลยล่ะฮะรักหวานเจี๊ยบมันก็อยู่ที่อารมณ์ด้วยมั้งครับ
แต่ อืมอืม
ใสคงได้ฟังกันบ้างครับแต่ว่าด้วยความที่มันดังมันไม่ค่อยใสอยู่แล้ว คนที่แบบ
คือพอเป็นดังปุ๊บทุกคนก็จะคาดหวังในเพลงสไตล์นี้แล้วไงดังนึกออกไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเราพูดกันจริงๆนะคุณผู้ฟังในแง่ของคนฟังเพลงเนี่ย
เนี่ย
คนที่ร้องเพลงในสไตล์แบบนี้ถ้าเรานับเฉพาะทุกวันนี้เนี่ยเราก็แทบจะไม่เห็นใครแล้วนะที่จะออกมาร้องเพลงได้ตรงใจแล้วก็แบบพอร้องทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดนมากแล้วตอนแรกที่ดังเนี่ยได้คุณอ้ำคุณตองคุณการมาเล่นใน MV คาดหวังกับยอดวิวใน YouTube ไหมครับว่ามันจะเยอะทะลุล้านภายในวันแรกเลย
คือเราทำงานเรา คาดหวังไหมความคาดหวังต้องมีอยู่อะครับแต่ไม่ได้
ครับผม
คาดหวังให้คนชอบแต่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องมีกี่วิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
หวังว่าเราทำงานออกไปแล้ว คนจะต้องอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้คนดูรู้สึกว่าเรานี่คืองานที่เราตั้งใจทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
ถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะ feedback ดีขนาดนี้อะครับ
อืมเพราะว่ามันทะลุล้านวิวตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
คือแค่ ใช่วันแรกจริงๆแล้วเนี่ย จบที่3ทะลุ3ล้านวิวนะฮะ
ว้าว
แต่ว่า ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ล้านแล้วครับ
อืมครับผม
ฮะใช่ครับก็ถือว่าทำลายทุกสถิติของเพลงไทยสำหรับวันแรกที่ได้3ล้านวิวอันนี้พี่ฟองเบียร์เขาขนาดอยู่คนละค่ายกันนะฮะพี่เบียร์อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
มีเรคคอร์ดก็ยังช่วยกันมอนิเตอร์มีการแบบ cap หน้าจอแล้วเขาก็มอนิเตอร์ดูว่าเฮ้ย
ตอนนี้กี่วิวแล้วตอนนี้กี่วิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ว่าในอดีตมีใครเคยทำสถิติอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
บอกให้ดังยินดีด้วยนะตอนนี้คุณคือเจ้าของสถิติคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
เราก็รู้สึกดีใจฮะดีใจเพราะว่าเห็นทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรายิง teaser เนี่ยครับทุกคนเราจะได้เห็นเลยว่า นักคนที่อยู่เบื้องหลังการคนทำงานเพลงทุกคนคนนักดนตรีทุกคนนักแสดงดาราหลายๆท่านเนี่ยร่วมกันช่วยกันแชร์เพลงนี้ครับมันก็รู้สึกถึง กำลังใจแล้วก็รู้สึกถึงความ เป็นมิตรที่ทุกคนมีให้พวกเราที่พร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันนำเสนอเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าทุกซิงเกิลเลยเวลาดังมีก็จะได้มาคุยกับพี่นัทได้มา คุยเบื้องหลังกับชาวสมาร์ทที่นครเนี่ยคือเราสัมผัสได้ว่าดังมีมิตรที่ดีในวงการหลายๆคน เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยดังนะครับผมและจะบอกเลยนะคุณผู้ฟังว่าอย่าง
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
channel ใน YouTube ของดังพันกรเนี่ย ยอดวิวสูงสุดเนี่ยยังคงเป็นเพลงคนไม่รู้ไม่เจ็บคนที่เจ็บคือคนที่รู้ซึ่งอยู่ที่ประมาณ13ล้านวิวแต่เชื่อพี่นัทสิว่าอีกไม่กี่อึดใจเนี่ยแรงจะต้องทะลุแน่นอน
นะฮะ ครับผมหวังว่าฮะ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้9ล้านวิวและเรียบร้อย
ครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยดังก็โฟนอินไปทักทายแทบจะทั่วประเทศและคุณผู้ฟังหวังว่าโฟนอินจบวันนี้ปุ๊บเนี่ยน่าจะทะลุ10ล้านวิวเป็นสถิติใหม่กัน
หวังว่าเช่นกันครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังสิ่งที่ทำได้นอกเหนือจากการฟังพี่นัทขอเพลงเข้ามาผ่านวิทยุในทุกๆคลื่นแล้วเนี่ยมาร่วมเป็นสถิติกับเราดีกว่าเนาะดังเนาะ
ได้ครับคลิกเข้าไปดูเลยครับใน YouTube ครับผมเพลงแรง
รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับเพลงนี้ส่วนตัวดังมองว่า มันเหมาะกับคนที่อยู่ในอารมณ์ไหนอะครับดังถามหน่อยสิ
มันเหมาะกับคนที่อยู่ในอารมณ์
โดนแย่งแฟน
โดนที่รู้สึกว่าแฟนเรา เหมือนกับแฟนเราคนที่เรารักอ่ะเหมือนคนที่กำลังโดนหักหลังนะฮะ
อืม อืมคือ
ซึ่งอาจจะเป็นกับพูดถึงเพลงนี้มันพูดถึงมือที่สามก็ได้
อือฮึๆ
คนรักของเราก็ได้มัน
อืม
พูดได้กับทั้งสองคนเลยอ่ะ
อืม
แล้วนะฮะคือในเรื่องเนี่ยใน MV เนี่ยพี่อ้ำก็ตัดสินใจเลยว่าเราทำให้ตอนจบเป็นว่าพี่อ้ำไม่เอาใครเลย
อ
สุดท้ายแล้วคือืเขาก็เสียใจมากแต่เขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่เอาใครเลยมันจะเหมือนกับไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออย่างเงี้ยครับคือแบบ
ม อืมอืมๆ
ไม่ยุ่งดีกว่าปล่อยไปเลยอย่างนี้ดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบ เราจะได้ไม่ต้องมีสันดานเรียกว่าอะไรนะฮะ สันดานความไม่ดีกับติดตัวเรามาด้วยอย่างเงี้ยเหมือนในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี
อืมๆ
ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะมันที่ต้องพูดแรงนิดนึงเพราะมันพูดตามเนื้อเพลงนะพี่
อาๆๆใช่ๆใช่ครับ
เชื้อชั่วติดมืออะไรเงี้ยคือแบบ คือถ้ามองมุมมองของเพลงอย่างเดียวไม่ดูใน MV มันจะขยายความยืดนิดนึงให้ภาพมันดูใหญ่แต่ว่าในตัวของเพลงคือเขาพูดว่าแค่เป็นการ เชื่อเฉือนด้วยคำพูดมากกว่า
อืมครับผมแล้วมันก็กลายเป็นประโยคที่คนเนี่ยแชร์กันใน
ใช่
social เยอะมากเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
เออพี่นัทเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยดังหายเหนื่อยได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ จริงๆสำหรับเพลงนี้นะครับคุณผู้ฟังนี่คือแร้งครับและคุณผู้ฟังตอนนี้นะกำลัง
<laughs> ใช่ครับครับพี่นัทครับ
phone in อยู่กับดังพันกรนะครับอย่างที่บอกว่าเวลามีเพลงใหม่เนี่ยดังก็มักจะแวะเวียนมาที่นครศรีธรรมราชส่งเสียงมาทักทายตลอดวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดังเนี่ย phone in ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวมีโอกาสได้ไปทักทายในหลายๆจังหวัดส่วนใหญ่เขาก็อาจจะให้ฝากเพลงนะครับฝากถึงคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้พี่นัทอยากจะรู้ดังถ้าเกิดว่า อยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้แต่ไม่ใช่คนโดนแย่งนะแต่ฝากถึงคนที่ไปแย่งเขาอะเออดังอยากจะบอกอะไรอะคนที่ไปแย่งของคนอื่นอย่างเงี้ย
ก็คนที่ไปแย่งเขาใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็นางอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว คือนางเข้าใจทั้งสองมุมคือทุกคนมักจะมีเหตุผลของตัวเอง
อืมจริงจริงจริง
ครับแต่ว่า บางทีเราก็ต้องใจเขาใจเราครับคือถ้าเรามีแฟนแล้วถ้าเกิดเราแฟนเรา
อืม
มีคนมาแย่งแฟนเราจะรู้สึกยังไง ก็อยากให้มองในมุมมองว่าจริงๆแล้วมันคนดีๆมีอีกตั้งเยอะไปใช่ไหมฮะ
อืม อืมใช่
ก็ เลือกเอาคนที่เขาไม่มีพันธะไม่มีอะไรดีกว่าคือหนึ่งเราไม่ทำบาปด้วยสองเราไม่ต้องเอาความเดือดร้อนไปให้ใครแล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นอันนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรต้องมีอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืมครับผม
ครับก็ฝากให้คิดให้ดีบางคนแค่แบบถ้าอยากจะเอาชนะอย่างเงี้ยมันคุ้มหรออะไรอย่างเงี้ยครับกับต้องมาให้ทำให้อีกหลายๆคนต้องมานั่งเสียใจไปกับสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยครับ
อืมถ้ารู้ว่าผิดก็หยุดเสีย
ใช่บางทีเข้าใจว่าความรักเป็นเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องที่บังคับกันยาก
<chuckles> ใช่ครับ
ถ้าเรากำหนดมันตั้งแต่เริ่มต้นได้ไม่ถลำลึกลงไปเนี่ยเราก็จะ วันหนึ่งเราพอถอนตัวออกมาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีจังเลยที่เราสามารถยับยั้งใจได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ
ครับผมเอาละครับดังถ้าเกิดว่าใครอยากดู MV ก็เหมือนที่เราบอกเนาะเข้าไปใน YouTube ค้นหาแร้งดังพันกรได้เลยติดตามในส่วนของการอัปเดตต่างๆคิวงานดังเองนะครับที่ Facebook ของ Revo Music ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับผม
โอเคครับผมรวมถึง Instagram
ด้วยกับ MV แรงแล้วก็ใครชื่นชอบเพลงนี้ขอกันเข้ามาเยอะทาง Smart Variety นะครับผมว่าคงจะได้เข้าชาร์ตไวๆนะครับ
ใช่แล้วครับรออยู่วันศุกร์นี้เนี่ยเดี๋ยวลุ้นกันว่าพลังอ้อนของคุณดังพันกรจะทำให้เพลงดันเข้ามาติด1ใน20ของเราได้หรือเปล่านะ
ครับยังไงขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับอยากอยู่ในชาร์ต
ได้ครับ อยากอยู่ในชาร์ตอยากอยู่ในชาร์ตที่สำคัญดังช่องทางการดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายตอนนี้มีครบหรือยังครับ
ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทาง iTunes นะครับ iTunes ทาง Deezer KKBOX ได้ทุกช่องทางเลยครับผม
นอกเหนือจากการฟังผ่านวิทยุแล้วคุณผู้ฟังการฟังแบบ Music Streaming อย่างถูกกฎหมายอย่าง KKBOX หรือว่า Joox Music เองก็มีเพลงดังแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับมีเรียบร้อยแล้วครับ
นะก็สนับสนุนกันนะครับคุณผู้ฟังและอย่าลืมครับสิ่งที่สำคัญมาร่วมเป็นสถิติดันให้ถึง10ล้านวิวภายในวันนี้ด้วย
หวังว่าเดี๋ยวรอลุ้นเช่นกันนะครับยังไง
ช่วยๆกัน ใช่ครับผม
ไปชมกันด้วยนะครับผม
ครับวันนี้ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังกับเพลงแร้งของดังพันกรแล้วก็ขอบคุณดังมากที่แวะเวียนมาส่งความคิดถึงให้พวกเราชาวนครศรีธรรมราชดูแลสุขภาพด้วยพี่นัทไปเช็คงานดังมาแน่นมากสัปดาห์นี้มีงานทุกวันเลย
ใช่ครับ
คิวโปรโมทเพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วมี feedback ดีๆเดี๋ยวจะรีบแจ้งไปเลยนะครับดัง
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับดังสวัสดีครับ
ครับ
สมาร์ทรับแขก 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 โดยผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องเวนลอยหรือเหลือล้นทนเหลือหลาย